เจ็ด โอ้ยบอกว่าไม่ได้ของนั่งว่านะ
เดี๋ยวรอคิวก่อนนะคะห้องน้ำ
อ่าหยุดก่อนเนาะ
เข้าของวัดเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่
สองขีดครับยินดีด้วยครับเขาเอาไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนเนาะมันเต็มเนาะ
รู้เลยนะหมอ
รู้เลยครับ
สมคิดบอกว่าไม่บอก
ตัวละแก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
นี่ยังไม่ฉีดใช่ไหม
ผู้ชายไปทางนู้นครับ ไปทางนู้นค่ะไอ้ไอ้ายไปทางนู้นค่ะ ไปทางนู้นค่ะอสเปิ้ลจะ ค่ะ
แล้วพี่ตำรวจเนี่ยเป่ากำเนิด
เบอร์สิบ
เดินไก่ก็ขึ้นละ
ค่ะ ผู้หญิง
สอง โน้ตแล้วกันสิบสอง สิบสองนี่ของอะไร
ของเราในก่อน